พี่ตีร้านนี้ไง ที่ผมเคยเล่าให้พี่ฟังอะ ช่วงโควิดมาใหม่ๆอะบริษัทผมล้มละลายอะไม่มีแม้แต่เงินจะกินข้าวอะ แต่โชคดีนะที่ร้านเฮียเขาอะช่วยเหลือผมไว้ ให้ข้าวผมกินทุกวันเลย เฮียครับ ที่ร้านพอจะมีกับข้าวที่ขายเหลือไหมครับพอดีผมไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วครับ
อืม ได้ได้ได้เชิญนั่งก่อนสิ
ขอบคุณครับ
รอสักครู่นะครับ
นี่คุณจะทำอะไร ตอนนี้ร้านเราลูกค้าก็ไม่ค่อยมี เศรษฐกิจก็ย่ำแย่ เงินค่าเช่าร้านอ่ะคุณยังหาไม่ได้เลย ยังจะไปให้เขากินฟรีอีก
เออน่าถึงแม้เราตอนนี้อาจจะขัดสนเรื่องเงินแต่อย่างน้อยวันนี้เราก็ยังมีข้าวกินคุณดูสภาพเขาสิดูก็รู้ว่าไม่ได้กินอะไรมาตั้งหลายวันแล้ว
เขาไม่ได้กินอะไรก็เรื่องของเขาสิ คุณจะไปยุ่งทำไม
ในเมื่อผมเห็นแล้วว่าเขากำลังแย่ถ้าคุณยังจะให้ผมทำเป็นไม่สนใจไม่ช่วยเหลือผมนั้นคงรู้สึกแย่มาก อาหารได้แล้วครับ
ขอบคุณมากนะครับเฮีย
ไม่ต้องเกรงใจ กินเยอะๆนะ เฮ้ยค่อยๆกินค่อยๆกินเดี๋ยวก็ติดคอหรอกหิวเมื่อไหร่ก็แวะมาได้ตลอดเลยนะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับเฮีย
มาอีกแล้ว นี่มันคนที่เท่าไหร่แล้วที่คุณช่วยอ่ะ
เออน่ายุคโควิดช่วยๆกันคุณอย่าไปคิดมากสิ เอาดื่มน้ำก่อนกินข้าวไม่ดื่มน้ำได้ไงระวังติดคอนะ
เฮียครับ คือว่าผมหางานทำได้แล้วครับ ที่ผ่านมาขอบคุณเฮียมากนะครับที่คอยช่วยเหลือผมมาตลอด ต่อไปผมจะไม่มารบกวนแล้วครับ
อืมเฮียมีอยู่สามร้อยอ่ะแกรับไว้สิ จริงๆเฮียก็อยากช่วยแกมากกว่านี้นะแต่ตอนนี้เฮียช่วยได้แค่นี้จริงๆอ่ะรับไว้
แต่ตอนนี้ ไม่รู้ว่าเฮียเขายังจำผมได้ไหม
ฝ่านนี้ก็เที่ยงพอดีเลยพี่ก็หิวละพี่ว่าเรากินร้านนี้กันดีกว่า
แต่ว่าพี่ตี ผมนัดพี่ไว้ร้านหนึ่งอะมากินร้านนี้ มันจะไม่เป็นไรหรอพี่
ไม่เป็นไรกินร้านนี้แหละพี่ว่าร้านเนี้ยมีรสชาติที่ร้านหนึ่งไม่มี
รสชาติอะไรหรอพี่
รสชาติของคนดีไงไป
เจ๊ครับก๋วยเตี๋ยวสองถ้วยครับ
ได้ค่ะ รอแป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
เจ๊ครับทำไมวันนี้ผมไม่เห็นเฮียอะไรครับ
อ๋อ เฮียแกป่วยอะเข้าโรงพยาบาลมาหลายเดือนแล้ว
อะไรนะป่วย เฮียแกเป็นอะไรอ่ะ
เมื่อหกเดือนก่อนอะเฮียแกอยู่ดีๆก็เป็นลมไป ก็เลยต้องนอนเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาล ที่รัก ที่รักคุณเป็นอะไร ที่รัก ตื่นสิ คุณเป็นอะไร นี่ก็ผ่านมาตั้งหกเดือนแล้ว เงินเก็บที่มีอ่ะก็ไปรักษาแกหมด ถ้ารอบเนี้ยแกยังไม่ดีขึ้นอ่ะ เจ๊ก็คงต้องเซ้งร้านเนี้ย แล้วพาแกกลับบ้านนอกไปรักษาตามเวรตามกรรมแหละ
เจ๊ครับ แล้วแกพักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลไหนอะพวกผมสองคนขอไปเยี่ยมแกหน่อยได้ไหม
คุณรู้จักสามีฉันเหรอ
เจ๊ครับ เมื่อปีที่แล้วอะบริษัทผมล้มละลาย ไม่มีเงินติดตัวเลยสักบาทที่จะซื้อข้าวกิน แต่พอดีอะผมเดินผ่านร้านนี้เฮียเขาอะเป็นคนให้ผมกินข้าวทุกวัน และครั้งสุดท้ายก่อนที่ผมจะไปทำงานอะเฮียเขาอะยังให้ผมตั้งสามร้อยบาท บุญคุณเนี้ยผมจะไม่มีวันลืม
เอ้าเหรอ เฮียแกอ่ะเป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่น และมีน้ำใจต่อคนอื่นเยอะ เจ๊เองก็จำไม่ได้หรอกว่าใครเป็นใคร ขอโทษด้วยนะ
งั้นไม่เป็นไรครับ เจ๊ไปทำงานต่อเลยครับ ผมไม่รบกวนแล้วครับ
ฮัลโหล อะไรนะ ต้องจ่ายค่ายาเพิ่ม ไม่ได้ หยุดไม่ได้ ยังไงก็ต้องรักษาต่อ เดี๋ยวฉันลองหาเงินวิธีอื่นดู โอเค โอเค เดี๋ยวฉันรีบเข้าไป
เจ๊ครับ เงินวางมูลโตแล้วนะครับ
ได้จ้า
เจ๊ครับ เมื่อสามปีก่อน ผมได้ล้มละลาย เป็นช่วงชีวิตที่ตกต่ำที่สุดของผม เฮียแกเป็นคนให้บะหมี่ผมกินกับเงินสามร้อย ทำให้ผมรู้สึกถึงความอบอุ่น ถึงคนอื่นจะมองแค่บะหมี่ชามถูกๆชามหนึ่ง แต่สำหรับผมแล้ว มันเป็นบะหมี่ที่อร่อยที่สุดเท่าที่ชีวิตผมเคยกินมา และเงินสามร้อยที่ทำให้ผมมีความหวังลุกขึ้นสู้อีกครั้ง ผมเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง ผมไม่รู้หรอกว่าอะไรคือเหตุผล แต่สิ่งที่ผมรู้อย่างหนึ่งคือ บุญคุณต้องรู้จักทดแทน เงินในถุงอ่ะ เป็นเงินที่ผมให้จากใจ เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากผม เจ๊เก็บไว้รักษาเฮียนะ ไว้ผมมีเวลาจะแวะมาหาบ่อยๆนะครับ เพราะที่นี่มีบะหมี่ที่อร่อยที่สุด และยังมีคนดีที่มีน้ำใจ ผมจะส่งต่อความดีของเฮีย ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อน ให้ได้รับความอบอุ่น และมีความหวังในการสู้ชีวิตอีกครั้ง
ที่รักเมื่อก่อนอ่ะฉันชอบคิดว่าคุณอ่ะชอบยุ่งเรื่องของคนอื่น แต่ตอนเนี้ยฉันรู้แล้วว่าการทำความดีอ่ะไม่แบ่งมากน้อย ที่สำคัญอ่ะคนทำดีอ่ะย่อมได้ดี
ถ้าชอบคลิปของเรา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ